สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมาอัดอีกหนึ่งคลิปครับที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสอบของนักเรียนหลายๆคน อันเนื่องมาจากว่าครูเห็นนักเรียนหลายๆคนสนใจในการสอบศุลกากรใช่ไหมครับ ซึ่งก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่หลายๆคนอยากเข้ามาอยู่ ซึ่งครูเป็นหนึ่งในศุลกากรเนาะก็มีความจำเป็นจะต้องให้ข้อมูลนักเรียนที่ถูกต้อง จะได้ไม่สับสน จะได้ไม่หลงทาง จะได้ไม่ไปฟังข้อมูลที่ผิด จะได้ไม่เข้าใจผิด และจะได้ รู้หลักรู้ประเด็นที่ถูกต้อง รู้การเตรียมตัวที่จะสอบเข้าศุลกากรเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับ ไว้ตั้งใจฟัง นักเรียนจะรู้ข้อมูลอย่างถูกต้อง เพราะครูมาพูดในนามของศุลกากรเนาะ ไม่ได้มาพูดในนามของคนไม่รู้ โอเคไหมครับนักเรียน เริ่มต้นกันครับ ครูจะมาแนะนำตำแหน่งงานครับ ตำแหน่งงานก็คือทุกๆตำแหน่งครับที่นักเรียนสนใจ ครูจะแนะนำให้หมดเลยครับ ครบทุกตำแหน่งครับ ตำแหน่งงานในกรมศุลกากรเนาะ ก็มีทั้งตำแหน่งประเภทวิชาการครับ ทุกคนอาจจะเคยได้ยิน ประเภทวิชาการและก็ประเภททั่วไป ประเภทวิชาการก็คือบรรจุในระดับป.ตรีใช่ไหมครับ งานสั้นๆ ประเภทวิชาการก็คือบรรจุในระดับปริญญาตรี ส่วนประเภททั่วไปก็บรรจุในระดับปวช ปวส อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะนักเรียนครูพูดสั้นๆละกันนะครับ ประมาณนี้ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ หลักๆก็มีตำแหน่งด้านวิชาการ ตำแหน่งประเภทวิชาการกับตำแหน่งประเภททั่วไป ใครมีวุฒิอะไรก็สมัครตรงกับประเภทของตัวเอง ก็จะ ตรงสาขา โอเคไหมครับ เดี๋ยวมาดู ทุกตำแหน่งกันเลยครับ ครูไล่ให้ดูครับนักเรียน ตำแหน่งแรกครูแนะนำตำแหน่งประเภทวิชาการแน่นอนครับ การบรรจุ จะบรรจุในระดับวุฒิปริญญาตรี แสดงว่านักเรียนสอบกพในระดับปตรีได้ก็เพียงพอแล้ว ส่วนนักเรียนมีวุฒิปโท มีวุฒิปริญญาเอก ค่อยไปปรับหลังจากการทำงานครบตามที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนมีวุฒิปริญญาโท ก็เอาไปปรับวุฒิตอนที่นักเรียนทำงานครบหนึ่งปีอะไรประมาณนี้ มันจะมีเกณฑ์ของ เกณฑ์ของการปรับวุฒิอยู่ เอาเป็นว่านักเรียนเข้ามาก่อนละกันเนาะ แล้วทาง เอช อาร์ หรือนักทรัพยากรบุคคล จะแจ้งนักเรียนเองว่านักเรียนมีวุฒิอะไรสามารถเอาไปปรับวุฒิได้ และการมีวุฒิอะไรไม่ใช่เรียนมั่วๆเนาะ ก็ต้องเรียนตรงสาขาที่วุฒินั้นสามารถปรับได้ด้วย ไม่ใช่นักเรียนไปเรียนจับฉ่ายมา นักเรียนต้องเรียนตรงกับวุฒิที่สามารถปรับได้ด้วย หรือถ้างงครูพูดสั้นๆ นักเรียนสมัครตำแหน่งไหน ให้ดูให้ดูซิว่าตำแหน่งนั้นนะครับ รับวุฒิอะไรบ้าง เวลานักเรียนคิดจะเรียนปโท ก็ให้เรียนตรงกับวุฒิที่เขากำหนด สมมติเขากำหนดมาสิบวุฒิ สาขาสาขาสาขา นักเรียนก็ดูซินักเรียนสนใจสาขาไหน ก็เรียนให้ตรงกับที่เขากำหนดอะสักสาขาหนึ่ง นักเรียนก็จะปรับวุฒิได้ แต่ไม่ใช่ว่านักเรียนเรียนจับฉ่าย เรียนจับฉ่ายเอามาปรับวุฒิไม่ได้ก็เสียโอกาสทันนะครับ ครูพูดชัดเจนเนาะ ดังนั้นการบรรจุในระดับ ประเภทวิชาการจะบรรจุในระดับวุฒิปตรี ดังนั้นครูถึงบอกไง เวลานักเรียนสอบกพอ่ะสมมตินักเรียนไปสอบปโทเนี่ยนักเรียนสอบไม่ผ่านแล้วนักเรียนเครียด นักเรียนลงมานิดนึงครับ ลงมาสอบกพปตรีก่อน ถ้านักเรียนอยากมีปโทเอาไปสอบทีหลัง สอบกพปตรีก่อน เพราะว่ากพปตรีใช้ในศุลกากรได้เลยโอเคไหมครับ พอนักเรียนได้กพปตรีนักเรียนไม่ต้องไปสอบกพปโทพอนักเรียนทำงานครบหนึ่งปีนักเรียนก็ปรับวุฒิด้วยปโทที่นักเรียนมีตรงกับสาขาที่กำหนดก็สามารถปรับวุฒิได้เคลียร์นะครับ ดังนั้นสั้นๆ ไปเตรียมกพปตรีมา จากนั้นมาดูตำแหน่งซิว่า ตำแหน่งประเภทวิชาการของกรมศุลกากรมีอะไรบ้าง รู้ไหมครับมีกี่ตำแหน่ง คุณนับให้ดูหกกับเจ็ดใช่ไหมครับหกกับเจ็ดคืออะไร อันดับแรกเนี่ยเขาเรียกตำแหน่งที่ไม่ใช้วุฒิเฉพาะ นี่ตรงนี้ที่หลายคนเข้าใจผิด ตำแหน่งที่ไม่ใช้วุฒิเฉพาะแปลว่า เขา รับหลายวุฒิ พูดอย่างนี้เดี๋ยวงงกันเนาะรับหลายสาขา ไม่ได้กำหนดวุฒิเฉพาะ แสดงว่า นักเรียนก็ไปดูประกาศประกาศการสอบในแต่ละปีจะบอกไว้ว่ารับวุฒิอะไรบ้าง จินตนาการเล่นๆครับเนี่ยตำแหน่งที่หลายๆคนสนใจเนาะนักวิชาการศุลกากรเนี่ยครับรับหลายวุฒิมากเลยนะครับ เดี๋ยวครูเปิดให้ครับเดี๋ยวครูขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งครับนักเรียนสั้นๆครูเปิดให้เลยครับเปิดแล้วก็เขียนบอกนักเรียนเลยเนาะ เนี่ยนักวิชาการศุลกากรที่หลายๆคนสนใจอ่ะรู้ไหมครับรับกี่วุฒิ รับสิบเก้าวุฒิ รับผู้จบจากสิบเก้าสาขานักเรียนจินตนาการสิครับนั่นจึงไม่ต้องแปลกใจเวลาสอบคนสมัครตำแหน่งนี้คนสนใจอยู่แล้วถูกไหมครับคนก็ยิ่งสมัครเยอะอยู่แล้วเพราะว่าด้วยตัวกำหนดว่าไม่ได้ใช้วุฒิเฉพาะสามารถสมัครได้หลายสาขาพูดง่ายๆคือมีตั้งสิบเก้าสาขาที่สามารถสมัครตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรได้ ครูพูดชัดเจนไหมครับ ใครอยากรู้ว่ารับอะไรบ้างก็ไปดูรีวิวครูได้ครูเคยรีวิวไว้ให้เนาะเดี๋ยวแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับเคลียร์เนาะ ดังนั้น ตำแหน่งที่ไม่ใช้วุฒิเฉพาะเนี่ยแปลว่าตำแหน่งนี้ค่อนข้างเปิดกว้างให้นักเรียนหลายๆคน มีโอกาสสอบ จินตนาการง่ายๆนักวิชาการศุลกากรไม่ว่านักเรียนจะจบสายวิทย์นักเรียนจะจบสายภาษานักเรียนจะจบสายศิลป์ สายศิลป์ภาษาสายวิทยาศาสตร์สายวิศวกรรมศาสตร์ โอ้สายเศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์กฎหมายรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ รับเยอะครับเนี่ยสาขาเกษตรอาหารอะไรเงี้ยครับรับเยอะมาก ดังนั้นแปลว่าสาขาเหล่านี้เป็นสาขาที่เปิดกว้าง ดังนั้นนักเรียนก็คอยดูประกาศละกันว่ารับ สาขาอะไรบ้างถ้านักเรียนตรงกับสาขาที่กำหนดหลังจากตรวจสอบวุฒิกับกพแล้วนักเรียนก็สมัครได้โอเคไหมครับ นักเรียนบอกครูหนูจะรอประกาศตอนไหนไม่ต้องซีเรียสกด subscribe กดติดตามกลุ่ม กดติดตาม YouTube กดติดตาม Facebook ครูไว้ไม่มีปัญหา ทุกครั้งที่ประกาศสอบครูจะมาแนะนำครูจะมาแจกไฟล์ทุกๆอย่างแน่นอนไฟล์ฟรีไม่เสียตังค์โอเคไหมครับครูไม่ได้ทำเพื่อการค้าเนาะ ดังนั้นนักเรียนติดตามครูได้สั้นๆเคลียร์ไหมครับเนี่ยตำแหน่งเหล่านี้เขาเรียกตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้วุฒิเฉพาะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ากว้างขนาดนั้นเขาก็จะกำหนดมาว่าใช้กี่วุฒิ จินตนาการง่ายๆนักวิชาการศุลกากรกำหนดสิบเก้าสาขาเยอะนะครับเนี่ยเยอะมากๆน่าจะเยอะที่สุดแล้วครับโอเคไหมครับแต่นั้นจำนวนคนสอบก็จะยิ่งมากเพราะว่ารับหลายสาขาถูกไหมครับ นักเรียนจบวิทยาศาสตร์ก็สมัครได้นักเรียนจบวิศวกรรมก็สมัครได้นักเรียนจบเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์สมัครได้หมดนะครับมันไม่ได้จำกัดว่าจะจบอะไรถูกไหมครับ แต่มันก็มีกำหนดอยู่บ้างไว้นักเรียนเข้าไปดูรีวิวก็ได้เดี๋ยวแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะตำแหน่งแรก ส่วนตำแหน่งที่สองนักจัดการงานทั่วไปใช่ไหมครับตำแหน่งนี้บางครั้งก็เปิดบางครั้งก็ไม่เปิดนะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นักทรัพยากรบุคคลนักเรียนเจออยู่แล้วล่ะเปิดสอบเราเคยเห็นบ่อยๆถูกไหมครับล่าสุดก็เปิดไปเนาะ นักวิชาการพัสดุเราก็เจอเปิดสอบบ่อยถูกไหมครับส่วนนักววิเคราะห์นโยบายและแผนนักประชาสัมพันธ์ก็บางครั้ง ก็เอาเป็นว่าถ้าเปิดสอบเมื่อไหร่ไม่ว่าตำแหน่งไหนครูจะมาบอก และจะมาโพสต์จะมารีวิวให้ฟังทาง YouTube กด Subscribe ไว้แล้วกันเนาะนักเรียนพูดสั้นๆ ตำแหน่งเหล่านี้เป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้วุฒิเฉพาะแต่เป็นตำแหน่งที่รับคนจบหลายสาขาเป็นตำแหน่งที่เปิดกว้าง ก็ดูประกาศละกันว่ารับสาขาไหนบ้าง ตำแหน่งเหล่านี้ได้แก่นักวิชาการศุลกากร นักจัดการงานทั่วไปนักทรัพยากรบุคคล นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนักประชาสัมพันธ์นักวิชาการพัสดุถูกไหมครับตำแหน่งที่นิยมสอบกันก็มีตำแหน่งที่หนึ่งครูวงเล่นๆเนาะตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่หก ที่เจอกันบ่อยๆหลายๆคนก็สอบผ่านหลายๆคนก็เตรียมสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับสู่ศุลกากรครับถ้านักเรียนชอบโอเคไหมครับครูย้ำอีกทีตำแหน่งราชการมีหลายสำนักงานมีหลายหน่วยงานมีหลายกรมมีหลายกระทรวงทุกๆกระทรวงมีสวัสดิการทุกๆกรมมีสวัสดิการดีเหมือนกันหมดแหละสุดแล้วนักเรียนจะชอบโอเคไหมครับแต่ครูเห็นหลายๆคนชอบศุลกากรครูเลยมาแนะนำเฉยๆแต่ครูแนะนำทุกหน่วยงานแหละนักเรียนเคยสังเกตครูอยู่แล้ว สถาบันวิทยาลัยชุมชนท้องถิ่นอะไรครูแนะนำไปทุกอย่างเลยนักเรียนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการอะไรอย่างเงี้ยครับดีหมดแหละสุดแล้วแต่นักเรียนชอบเนาะแต่เห็นหลายๆคนพูดถึงศุลกากรครูกลัวว่าบางคนจะทำให้เกิดการเข้าใจข้อมูลที่ผิดพลาด บางคนจะมาปั่นข้อมูลแบบผิดพลาดทำให้นักเรียนสับสนครูในฐานะศุลกากรเนาะ มาบอกข้อมูลที่ถูกต้องแก่นักเรียนครับตั้งใจฟังก็จะเข้าใจเนาะสรุปหกตำแหน่งนี้ ถูกไหมครับเป็นตำแหน่งที่ ไม่ใช้วุฒิเฉพาะคือใช้หลายวุฒิดังนั้นจำนวนคนสมัครแน่นอนครับจำนวนคนสมัครเยอะ เพราะว่ารับหลายวุฒิ ดังนั้นนักเรียนมีโอกาสที่จะเจอแข่งขันสูงแน่นอนครับไม่ต้องแปลกใจ ด้วยการเปิดกว้างของสาขา ดังนั้นคนสมัครได้เยอะแล้วก็ไปสู้กันโอเคไหมครับแต่นักเรียนอ่านหนังสือก็ไม่ต้องกังวลครับเคลียร์นะ หกตำแหน่งครูอ่านให้ฟังแล้วเป็นตำแหน่งวิชาการรับปอตรี ต่อมาตำแหน่งวิชาการเหมือนเดิมเมื่อกี้หกคราวนี้เจ็ด คราวนี้เป็นตำแหน่งที่ใช้วุฒิเฉพาะวุฒิเฉพาะแปลว่า จำกัดมากๆจำกัดวุฒิมากๆไม่จำกัดเขียนจำกัดวุฒิเดี๋ยวจะงงเนาะจำกัดสาขามากๆถูกไหมครับจำกัดสาขาจำกัดสาขาคือมันเป็นตำแหน่งที่เฉพาะเลยครับอ่ะเอาง่ายๆนักเรียนจินตนาการนิติกรคนสมัครนิติกรได้ก็คงต้องจบสาขานิติศาสตร์ใช่ไหมครับนักกฎหมายถูกปะอ่ะนักวิทยาศาสตร์คนจะสมัครนักวิทยาศาสตร์ได้คงจบตำแหน่งอื่นไม่ได้นอกจากจบวิทยาศาสตร์ครูพูดตรงไปตรงมาที่สุดแล้วถูกปะตำแหน่งนี้เรียกตำแหน่งที่ใช้วุฒิเฉพาะดังนั้นตำแหน่งนี้ด้วยข้อจำกัดของวุฒิจะทำให้คนสอบน้อยลงเพราะว่าอะไรครับก็คนไม่ได้จบวิทย์ทุกคนคนไม่ได้จบกฎหมายทุกคนถูกปะดังนั้นน้อยลงคู่แข่งก็จะน้อยลงเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่จำกัดสาขาไงชัดเจนไหมครับก็มีอะไรบ้างนักวิชาการสถิติเรียนนึกกระภาพออกแล้วเนาะก็ต้องคนจบคณิตคนจบสถิติอะไรเงี้ยครับก็มีนักวิชาการสถิตินักวิชาการการเงินและบัญชีนักวิชาการตรวจสอบภายในนักวิชาการคอมพิวเตอร์ก็จบสาขาคอมพิวเตอร์ถูกไหมครับนักวิทยาศาสตร์นิติกรบรรณารักษ์อะไรเงี้ยครับเจ็ดตำแหน่งนี้ชัดเจนนะครับตำแหน่งที่เราเห็นกันบ่อยๆเนาะนักเรียนครูวงให้ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่หกตำแหน่งที่สี่ถูกไหมครับตำแหน่งที่สองอะไรพวกนี้เราเห็นอยู่บ่อยๆส่วนตำแหน่งอื่นก็แล้วแต่ก็เปิดได้เรื่อยๆนั่นแหละถ้าเปิดมาไหร่ครูก็จะบอกโอเคไหมครับแต่ตำแหน่งที่เราเจอบ่อยๆเลยเนี่ยนักวิชาการการเงินและบัญชีนักวิชาการคอมพิวเตอร์นักวิทยาศาสตร์นิติกรอะไรเงี้ยครับเปิดบ่อยส่วนตำแหน่งอื่นก็แล้วแต่ก็รอลุ้นว่าปีไหนเปิดหรือไม่เปิดแล้วแต่ถูกไหมครับแต่ตำแหน่งครูให้ครบแล้วอีกทีหกตำแหน่งของไม่ต้องใช้วุฒิเฉพาะถูกไหมครับหกตำแหน่งของการเปิดกว้างตำแหน่งที่สอบกันบ่อยก็มีหนึ่ง สาม หกใช่ไหมครับตำแหน่งที่จำกัดตำแหน่งที่แคบก็คือไม่เปิดกว้างก็จะมีเจ็ดตำแหน่งแล้วก็มีตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่หกที่เปิดบ่อยส่วนจะเปิดเมื่อไหร่ก็ติดตามครูแล้วกันเนาะเดี๋ยวแนะนำผ่านไปหมดแล้วตำแหน่งเหล่านี้แน่นอนครับตำแหน่งที่ใช้วุฒิป.ตรีนั่นเองในการบรรจุโอเคไหมครับมาต่อมาหลายๆคนไปให้ข้อมูลกันผิดๆเนาะฟังครูครับมาจากศุลกากรเนาะย้ำอีกครั้งครับค่าตอบแทนครูไม่พูดว่าเท่าไหร่เพราะว่าครูไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องพูดเนาะแต่ครูพูดให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้นค่าตอบแทนก็คือไม่ว่าจะเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับเรียนมันขึ้นกับระยะการทำงานนักเรียนทำรับราชการมาในศุลกากรกี่ปีนักเรียนรับราชการในศุลกากรกี่ปีระยะเวลาการทำงานชัดเจนไหมครับก็คือจำนวนปีปีกี่ปีอะไรเงี้ยครับประเภทของตำแหน่งประเภทนะประเภทของตำแหน่งประเภทแปลว่ามันก็จะมีตำแหน่งประเภทวิชาการหรือตำแหน่งทั่วไป ตำแหน่งประเภทวิชาการบรรจุด้วยวุฒิปตรีใช่ไหมครับมันก็ต้องได้มากกว่าตำแหน่งประเภททั่วไปอยู่แล้วเป็นปกติแต่นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนักเรียนก็ค่อยๆขยับขยายแล้วกันเนาะสมมตินักเรียนเคยอยู่ทั่วไปก็สมัครสอบเป็นวิชาการด้วยก็ได้โอเคไหมครับต่อมาวุฒิการศึกษาแน่นอนครั้งแรกทุกคนจะบรรจุด้วยวุฒิปตรี แต่พอทำงานครบหนึ่งปีคนที่มีวุฒิปโทก็สามารถปรับวุฒิได้หรือวุฒิปเอกก็จะมีเกณฑ์ในการปรับวุฒินั่นเองก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้นอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับ และย้ำอีกทีครับเนี่ยนี่คือค่าตอบแทนตามระเบียบนะครับเรียน ถูกต้องทุกประการนะครับตามระเบียบเนาะย้ำอีกที ทุกตำแหน่งใครไปปล่อยข่าวมั่วๆนะครับครูย้ำอีกทีนะตามระเบียบ ทุกตำแหน่งใช้หลักการค่าตอบแทนเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่านักเรียนจะทำงานตำแหน่งไหน กรมศุลกากรให้ค่าตอบแทนตามระเบียบเท่ากันทุกตำแหน่ง ถ้าให้ต่างกันใครจะทำงานนักเรียน ตำแหน่งในศุลกากรมีหลายตำแหน่ง ให้ค่าตอบแทนแต่ละตำแหน่งเท่ากันถ้าไม่เท่ากันใครจะทำงานเพราะศุลกากรแค่นับเล่นๆ แค่ตำแหน่ง ประเภทวิชาการหกกับเจ็ดรวมกันเป็นสิบสามตำแหน่งแล้วนะ ถ้าไม่เท่ากันใครจะทำงานเข้าใจครูพูดไหมครับมันเป็นการบริหารความยุติธรรมอยู่แล้วดังนั้นทุกตำแหน่งใช้หลักการค่าตอบแทนเดียวกันครูพูดสั้นๆตามระเบียบถูกไหมครับ แต่ที่แต่ละคนได้เงินเดือนไม่เท่ากันเพราะว่านักเรียนอาจจะทำงานมาสามปีอีกคนทำงานสี่ปีไม่เท่ากันหรอกครับ คนนี้บรรจุด้วยวุฒิปตรีคนนี้บรรจุด้วยวุฒิปวชปวสไม่เท่ากันหรอกครับ คนนี้ บรรจุด้วยวุฒิปตรีแล้วปรับปโทก็จะทำให้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ต่างพวกนี้จะทำให้เงินเดือนหรือค่าตอบแทนต่างๆมันต่างกัน แต่ถ้าสตาร์ทจุดเริ่มเดียวกันทุกตำแหน่งจะใช้หลักการเดียวกันครูพูดชัดเจนไหมครับจินตนาการสมมุตินักเรียนเป็นตำแหน่งวิชาการนิติกร นักวิชาการบัญชี นักวิทยาศาสตร์หรือตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในขอบข่ายเดียวกันก็ได้เท่ากันนักเรียนครูพูดชัดเจนนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลนักเรียนชอบตำแหน่งไหนสอบมาเถอะส่วนนักเรียนจะขยับขยายอะไรหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีใครว่าโอเคไหมครับครูพูดชัดเจนจะได้มีกำลังใจนักเรียนอยากจะสอบตำแหน่งไหนครับนักเรียนชอบอะไรครับเนี่ย อ่ะ หนึ่งถึงหกชอบอะไรหรือหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยชอบอะไรก็สมัคร ทุกตำแหน่งใช้หลักการค่าตอบแทนตามระเบียบเหมือนกันระเบียบศุลกากรครับทันไหมครับนักเรียนผ่านเนาะ ต่อมาตำแหน่งประเภททั่วไป ตำแหน่งประเภททั่วไปก็เหมือนกันอันนี้จะใช้ระดับวุฒิปวชปวสอะไรอย่างเงี้ยหรืออนุปริญญาก็ได้แล้วแต่เขากำหนดเนาะ มันก็จะคล้ายๆกับตำแหน่งประเภทวิชาการคือตำแหน่งที่ไม่ใช้วุฒิเฉพาะ พูดง่ายๆคือตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เปิดกว้าง รับหลายสาขา หลายสาขา ก็จะมีตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ห้าครูอ่านให้ฟังเนาะเจ้าพนักงานศุลกากรหรือเราเรียกว่าศุลกาศุลการักษ์เนาะตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยคนสอบเยอะครับเนี่ยครับ เปิดบ่อยด้วย เจ้าพนักงานธุรการก็เปิดครับเจ้าพนักงานพัสดุเจ้าพนักงานห้องสมุดเจ้าพนักงานโสตทัศนศึกษาอะไรประมาณนี้นะแต่ครูให้ดูเล่นตำแหน่งที่หนึ่งคนสอบเยอะ แต่มันก็ดีทุกตำแหน่งแหละแล้วแต่นักเรียนนักเรียนสมัครอันไหนได้ก็ก็สมัครถูกไหมครับหรือถ้ามันเปิดสอบครูจะอัปเดตว่าตำแหน่งไหนเปิดสอบนักเรียนก็ดูว่าตัวเองสมัครได้ไหมสมัครได้ก็สมัคร ไม่ต้องรอเวลาครูบอกสั้นๆเลย ดีทุกตำแหน่งแหละนักเรียนสมัครตำแหน่งไหนก็ได้ทุกตำแหน่งใช้หลักการบริหารระเบียบค่าตอบแทนเดียวกันโอเคไหมครับ ดังนั้น นักเรียนมีวุฒิไหนสมัครได้สมัครครับไม่ต้องรอเวลาเนาะเสียอายุราชการเปล่าๆเดี๋ยวนักเรียนเข้ามาในศุลกากรแล้วนักเรียนสามารถสอบขยับขยายเป็นวิชาการหรือสอบสอบได้นักเรียนก็จะมีคำสั่งย้ายก็นับต่ออายุราชการได้เหมือนกันเพราะนักเรียนอยู่ในนี้แล้วถูกไหมครับเห็นภาพเนาะครูพูดสั้นๆไม่ยาวมาก หนึ่งถึงห้า ตำแหน่งที่หนึ่งสอบกันบ่อยมากส่วนตำแหน่งอื่นก็ดีเหมือนกันแล้วแต่เจ้าพนักงานธุรการก็เจอนะครับเนี่ยบ่อยตำแหน่งที่สองครับ ส่วนสาม สี่ ห้าก็แล้วแต่จังหวะการเปิดเนาะ สี่ ห้าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ว่าสามก็มีบ้างก็แล้วแต่โอเคไหมครับเคลียร์เนาะ ต่อมาตำแหน่งทั่วไปเหมือนกันแต่ใช้วุฒิเฉพาะนักเรียนสังเกตใช้วุฒิเฉพาะ วุฒิเฉพาะแปลว่าตำแหน่งเนี้ยจำกัด ดังนั้นคู่แข่งก็จะน้อยลงเพราะว่าไม่ได้สมัครได้ทุกคนเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ รับสาขา แคบแคบแปลว่าจำกัดเฉพาะบางสาขานั่นในจินตนาการครับ นายช่างไฟฟ้าคงสมัครได้ไม่กี่สาขาหรอกก็ต้องคนจบสายไฟฟ้าถูกปะนายช่างโยธาก็ต้องคนจบโยธา นายช่างศิลป์แน่นอนครับจำเพาะทางมากๆนายช่างเครื่องกลชัดเจนไหมครับเครื่องกลถูกปะเจ้าพนักงานเดินเรือเจ้าพนักงานคอมพิวเตอร์เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีก็ต้องจบสาขาที่เกี่ยวข้องเห็นไหมครับพวกนี้เขาเรียกวุฒิจำกัดครับ เปิดบ่อยตำแหน่งหลายๆตำแหน่งนักเรียนรู้กันอยู่แล้วล่ะเปิดบ่อยครับชัดเจนไหมครับ คล้ายกันไหม อันนี้มีห้าอันนี้มีเจ็ด ก็จะมีสิบสองถูกไหมครับ ชัดเจนไหมครูสรุปครบแล้วเนาะนักเรียนดังนั้นสั้นๆ ตำแหน่งประเภทวิชาการก็จะมีหกกับเจ็ด หก เจ็ดเป็นสิบสามตำแหน่งเนาะ แล้วแต่เปิดแล้วกันเนาะสิบสามตนเนาะตำแหน่ง สิบสามตำแหน่ง ตามนี้นะครับหกกับเจ็ดเนาะ ก็เป็นสิบสามตำแหน่ง เคลียร์นะครับต่อมา ก็มีเจ็ดตำแหน่งของเฉพาะแล้วก็หกตำแหน่งของไม่เฉพาะ ต่อมาประเภททั่วไปก็มีห้ากับเจ็ด ก็มีสิบสองเนาะ สิบสองครูเขียนให้สิบสองตำแหน่ง ก็จะมีห้า ไม่จำเพาะแล้วก็ เจ็ดจำเพาะถูกไหมครับเจ็ดกับห้า ก็เป็นสิบสองเนาะตามนี้เนาะดังนั้นก็หลักๆถ้าเรียนเห็นหลักๆก็มีสิบสามกับ สิบสองใช่ไหมครับ ก็เป็นสิบสามอีกอันหนึ่งสิบสองเนี่ยเห็นเนาะก็เป็นประมาณโดยประมาณยี่สิบห้าตำแหน่งประมาณนี้แหละ โอเคไหมครับส่วนตำแหน่งหัวหน้าผอมันก็ต้องหลังจากนั้นถูกไหมครับเนี่ย เคลียร์เนาะครูเคลียร์ให้ทุกอย่างดังนั้นนักเรียนสนใจตำแหน่งอะไรก็ดูว่าเปิดสอบเมื่อไหร่ถูกไหมครับชอบตำแหน่งไหนก็เล็งไว้ตามนี้เนาะครูอธิบายเคลียร์ครบทุกอย่างแล้วเนาะจากนั้นนักเรียนก็สอบตามที่เขาประกาศใครกังวลว่าจะสอบตอนไหนติดตามครูไว้กด subscribe ไว้นักเรียนไม่พลาดหรอกครับกด subscribe กดกระดิ่งไว้นักเรียนเห็นจะรู้ทันทีว่าเปิดสอบเพราะครูจะบอกโอเคไหมครับต่อไปหลายๆคนถามครูมาครูมาตอบให้ตรงนี้เลยจะได้ง่ายๆ การลดวุฒิการศึกษาเพื่อมาสอบประเภททั่วไปนักเรียนเข้าใจใช่ไหมสมมุตินักเรียนอยู่ป.ตรีแต่นักเรียนอยากสมัคร ระดับปวชปวส เพราะว่า นักเรียนเห็นเปิดสอบพอดีนักเรียนยังไม่อยากรอ ไม่ผิดครับนักเรียนไม่อยากรอป.ตรีอยากสมัครวุฒิปวชปวสเลยได้ไหมนักเรียนถามครูได้ไหมคำตอบครูสั้นๆถ้านักเรียนอยากจะลดลงมาสอบ นักเรียนต้องมีใบประกาศนียบัตรนะเคยได้ยินบ้างเรียนใบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงใบประกาศนียบัตรวิชาชีพอะไรเงี้ยก็คือใบประกาศนียบัตรปวชปวส หรือพูดสั้นๆคือนักเรียนต้องเคยเรียนสายอาชีวะครับ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยถ้านักเรียนเป็นคนประเภทที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนได้ลดวุฒิได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่านักเรียนอ่ะก่อนที่นักเรียนจะจบปริญญาตรีนักเรียนเคยเรียนปวชปวส นักเรียนเคยเรียนสายอาชีพมีใบประกาศนียบัตรเพราะในวันมอบตัว นักเรียนจะต้องยื่นใบประกาศนียบัตรเพื่อรับรองว่านักเรียนจบมาจริงๆไม่ใช่มโนทันไหมครับดังนั้นถ้านักเรียนเป็นคนประเภทที่หนึ่งนักเรียนสมัครได้ ต่อมาถ้านักเรียนเป็นคนประเภทที่สองคืออะไรครับ นักเรียนเป็นผู้จบสายสามัญม สี่ ม ห้า ม หกแล้วไปจบป.ตรี นักเรียนจะไม่มีครับครูย้ำนักเรียนจะไม่มีทางมีใบประกาศหรอก และนักเรียนก็ไม่มีไม่เคยเรียนปวชปวสหรอกคือนักเรียนคิดจะลดโดยดื้อๆ พูดง่ายคือนักเรียนจะทำเหมือนการสอบท้องถิ่นใช่ไหมท้องถิ่นมันเป็นข้อยกเว้นแต่หน่วยงานอื่นไม่ได้นักเรียนถ้านักเรียนเป็นผู้ที่จบสายสามัญแล้วไปจบป.ตรีก็คือสี่ ห้า หกแล้วไปจบปริญญาตรีนักเรียนจะไม่มีใบประกาศนียบัตรนักเรียนจะไม่เคยเรียนสายอาชีวะแน่นอนนักเรียนจะสมัครไม่ได้ดังนั้นถ้านักเรียนอยู่ในประเภทที่สองนักเรียนจะสมัครไม่ได้ แล้วนักเรียนบอกครูหนูทำไงนักเรียนก็ต้องไปรอรอบของป.ตรีคือรอบวิชาการเท่านั้นไง แต่ใครที่จบปวชปวสมานักเรียนมีลุ้นหลายหลายหลายแบบแค่นั้นเองโอเคนะครับเคลียร์เนาะ มีอะไรคอมเมนต์ใต้ใต้ YouTube ครูได้ครูจะมาตอบ ต่อมาความเข้าใจแบบผิดๆซึ่งบางคนครูย้ำเนาะบางคนไปให้ข้อมูลปั่นเพื่อ เข้าใจ ผิดๆเพื่อหวังผลประโยชน์ย้ำอีกทีครับฟังครูจะได้เข้าใจลึกซึ้ง สามารถเลือกด่านศุลกากรได้ตามใจชอบไหมผมอยากอยู่ด่านหนองคายผมอยากอยู่ด่าน ทุกวันนี้สำนักงานด่านหนองคายเป็นสำนักงานศุลกากรหนองคายเนาะ ผมอยากอยู่สำนักงานศุลกากรหนองคายผมอยากอยู่สำนักงานแหลมฉบังใช่ไหมครับผมอยากอยู่สำนักงานมาบตาพุด ผมอยากอยู่แต่ที่ใหญ่ๆที่ผมอยากจะไปอะไรเงี้ยครับได้ไหม ผมอยากอยู่สำนักงานศุลกากรสุวรรณภูมิอะไรเงี้ยนะผมอยากอยากจะทำตามใจผมได้ไหมคำตอบคือ มีคนบอกว่าเรียนว่าได้ตามใจชอบใช่ไหมไม่จริง สุดท้ายคำสั่งย้ายของกรมศุลกากรเป็นอันเด็ดขาด ต่อให้นักเรียนเขียนย้ายว่าอยากไปที่ไหนนักเรียนก็ต้องมาลุ้นว่ากรมศุลกากรอ่ะจะให้คำสั่งแบบไหนซึ่งแน่นอนทุกคนต้องปฏิบัติตามคำสั่งครับสุดท้ายคือนักเรียนจะเลือกด่านตามใจชอบจริงไหมไม่จริง สุดแล้วแต่การจัดอีกทีหนึ่งครูพูดชัดเจนนะ ดังนั้นนักเรียนต้องยอมรับข้อนี้ ข้อสองครับ ต้องการย้ายไปทำงานใกล้บ้านที่บ้านที่มีด่านใกล้ๆนักเรียนบอกผมเป็นคนจังหวัดนี้มีด่านอยู่ใกล้ๆบ้านผมขอย้ายไปทำงานใกล้บ้านได้ไหมคำตอบคือ ไม่จริง ทุกคนในกรมศุลกากรจะมีโอกาสถูกย้ายได้ตลอดเวลาอาจจะเป็นรอบหกเดือนหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีสุดแล้วแต่แต่ไม่มีใครอยู่ที่เดิมได้ตลอด แปลว่าต่อให้เรียนจับพลัดจับผลูไปอยู่ที่บ้านสักพักนักเรียนก็มีโอกาสย้ายกลับมา ไม่มีใครอยู่ที่เดิมตลอดเวลาเนื่องจากศุลกากรเป็นหน่วยงานที่มีการจัดเก็บถูกไหมครับเนี่ยถ้าอยู่ที่เดิมตลอดเวลามันก็มีโอกาสที่ว่า เขาปกป้องเนาะเรียนปกป้องการอยู่ที่เดิมตลอดเวลาเพราะอาจจะมีโอกาสที่ นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะมีโอกาสที่เกิดการ มีผลประโยชน์ได้ดังนั้น จึงมีคำสั่งย้ายตลอดเวลาในแต่ละปีรู้ไหมไปถามศุลกากรได้ในแต่ละปีจะมีคำสั่งย้ายหลายรอบก็ลุ้นเอาว่าจะโดนใครถ้าไม่โดนนักเรียนนักเรียนก็อยู่ต่อไปแต่บางคนก็อยากโดนเพื่อจะย้ายไปทำงานได้ประสบการณ์ก็แล้วแต่ถูกไหมครับ ครูพูดชัดเจนเนาะ ดังนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่านักเรียนต้องยอมรับได้ว่า เมื่อนักเรียนทำงานในศุลกากรแล้วนักเรียนถูกย้ายได้ตลอดเวลา นักเรียนจะหวังทำงานใกล้บ้านตลอดเวลาเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นแต่ครูพูดเห็นภาพชัดเจนยกเว้นแต่นักเรียนแก่มากๆคือนักเรียนจะใกล้จะเกษียณอายุเช่นนักเรียนเหลืออายุราชการอีกปีสองปีอันนี้น้อยแค่ปีสองปีนักเรียนอาจจะขอว่าเออในบั้นปลายชีวิตขอไปอยู่ใกล้บ้านอันนี้ได้ กรมศุลกากรจะเห็นภาพว่าเออนักเรียนนะจะใกล้เกษียณแล้วก็ไปอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้ครอบครัวก็จะเกษียณอันนี้ได้แต่ไม่ใช่ว่านักเรียนอายุยังน้อยยี่สิบต้นๆสามสิบต้นๆขอย้ายตามอำเภอใจแบบนี้ไม่ได้สุดท้ายขึ้นกับคำสั่งนักเรียนต้องรอคำสั่ง ในแต่ละปีมีคำสั่งย้ายได้ตลอดเวลา บางคนถูกย้ายหกเดือนหนึ่งปีสองปีแล้วแต่นักเรียนก็แล้วแต่ก็ลุ้นกันเอาบางคนอาจจะสามปียังไม่ถูกย้ายก็ดีไปก็แล้วแต่หรือหลายๆคนอาจจะอยากย้ายก็แล้วแต่เหมือนกันดังนั้นก็ลุ้นเอากับพูดง่ายๆคือมีโอกาสย้ายตลอดเวลาไม่มีการอยู่ที่เดิมโอเคไหมครับครูพูดชัดเจนเนาะดังนั้นหวังว่าคลิปนี้คงเคลียร์ทุกอย่างเนาะ สุดท้ายครับกด subscribe ช่องของครูไว้หากมีการเปิดสอบครูจะอัปเดตข่าวสารแนวทางการสอบมีตลอดทุกคนน่าจะเคยติดตามครูเนาะ ใครอยากได้คลิปแนะนำการเตรียมสอบนักวิชาการศุลกากรมองไปที่ใต้คอมเมนต์จะแปะไว้ให้ครับ มีไฟล์เอกสารต่างๆเสมอไม่ต้องเสียตังค์ครับและย้ำอีกทีครับ ครูสอบเข้าศุลกากรไม่เคยติวกับใครอ่านเองได้ครับนั่นมันแปลว่าอะไรเมื่อครูอ่านเองได้นักเรียนก็ต้องอ่านเองได้ไม่ต้องกังวลว่าผมไม่มีตังค์ไปติวศุลกากรไม่ได้มีกฎข้อไหนว่านักเรียนติวแล้วจะสอบผ่านและก็ไม่มีกฎข้อไหนที่นักเรียนจะอ่านแล้วไม่ได้ถูกไหมครับอ่านเองได้ครับนักเรียนไม่ต้องกังวลแม้นักเรียนไม่มีตังค์ติวนักเรียนฟังคำแนะนำจากครูครู แนะนำ นักเรียนฝึกฝนนักเรียนก็สอบได้โอเคไหมครับ แน่นอนครูทำเพื่อประโยชน์สาธารณะนอกจากนั้นนักเรียนสบายใจได้ดูตามที่ครูบอก นักเรียนจะมีโอกาสสอบดังหวังเนาะและย้ำอีกทีครับหน่วยงานราชการดีทุกหน่วยงานสุดแล้วแต่นักเรียนจะเลือกแต่พอดีครูเห็นหลายๆคนพูดถึงศุลกากรครูก็ มาอัดคลิปที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับไว้การเปิดสอบจะมีเมื่อไหร่ครูจะอัปเดตกด subscribe ช่องครูไว้เนาะเรียนสวัสดีครับ